คัดก่อนคัดก่อน
คัดเอาใหม่หนึ่งสองสาม
ไม่แบบ อ่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรานะคะ กับเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ อ่ะเมื่อกี้ ไปอ่านนั่นไงที่อยู่
ที่อยู่ใช่ไหม
เพชรบุรีตัดใหม่แล้วเราก็คิดอยู่ว่าแล้วตัดเก่าอยู่ที่ไหน
<laughs> อาจจะอยู่ใกล้ๆกันตรงนั้นแหละ
เออ ตัดลิ้นเราไปเลยตอนนี้นะคะ
ครับผม
เนาะ
นะกับการถ่ายทอดสดในรอบที่2นะครับนะการกักโรคนะครับก็เป็นวันที่ 25 แล้วนะครับของ
อือฮึ
พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะครับท่านทูตของเรานะท่านทูตของเรา
โอ้ยวันที่25อายุเท่ากันกับเราเลยเนี่ย เท่ากับอายุเราเลยอ่ะ
ใช่ เท่าเดียวกันกับพี่เลยเหมือนกันพี่ก็อายุ 25 เหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ <laughs> แล้ววันนี้ก็เปิดไลฟ์มาให้ฟังเสียงพ่อพลายกันยาวๆนะคะ
ครับ
หลายท่านก็บอกว่า โอ้โห เสียงกังวานเสียงใสแน่วันนี้กินป๊อกกี้อ้อยนะคะกินป๊อกกี้
มีเสียงหักป๊อกกี้ด้วยกรอบแกรบกรอบแกรบเลยนะครับวันนี้
ใช่ นะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our second part of Saksurin during the quarantine durations of day 25. And he just eating sugar cane and grass. So you can hear the sound.
And for today, I heard it's from admin กระต่าย He said like it's very soft, light, and it's very good atmosphere for today. Isn't it?
If you
นะ
see from the screen.
From the screen and also Saksurin is full of the screen นะ It's full of the screen.
Look like he get bigger
Yeah, he get bigger.
than the first day.
Yes.
คุณอดิเรกเซลนะบอกว่าแอดมินเดียไม่ต้องกลัว
<laughs>
แอดเดียไม่ต้องกลัวใคร ลู่อู้
จะมีคนรู้
เดี๋ยวจะมีคนลู่อู้นะคะ กลัวคนแย่งไมค์เดี๋ยวเขาจะมาลู่ไมค์